จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ ปิดตำนานอดีตนักฟุตบอลทีมชาติ เจ้าของฉายาจิ้งเหลนไฟ เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม นายเชื้อ ฮั่นจินดา ประธานสมาพันธ์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย โพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่าอาจารย์อัษฎางค์ ปาณิกบุตร ได้ถึงแก่กรรมแล้วเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร ห้าแยกวัชรพล กรุงเทพ กำหนดการรดน้ำศพเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา และสวดพระอภิธรรม ห้าคืน เรียนลูกศิษย์มิตรสหายของท่านอาจารย์เพื่อทราบ นายเชื้อกล่าวว่าทราบจากครอบครัวว่าอาจารย์อัษฎางค์มีอาการหัวใจวาย จากนั้นก็ได้ล้มลงในห้องน้ำ ขณะอาบน้ำก่อนที่จะเดินทางไปทำหน้าที่ประธานการประชุมอนุกรรมการกอบต.ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สำหรับอาจารย์อัษฎางค์ ปาณิกบุตร อายุ แปดสิบเอ็ด ปี มีพื้นเพเป็นชาวกรุงเทพมหานคร เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย ตำแหน่งกองกลาง ที่เคยไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเกม เจ้าของฉายาจิ้งเหลนไฟ เริ่มเล่นฟุตบอลที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ลงเล่นฟุตบอลถ้วยกอให้แก่ธนาคารกรุงเทพ และก็ได้แชมป์สามสมัย ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด สองพันห้าร้อยเก้า และ สองพันห้าร้อยสิบ ก่อนติดทีมชาติเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบ นอกจากนี้ยังเป็นอดีตคณบดี คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงและนักวิชาการ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายการกระจายอำนาจให้องค์การปกครองท้องถิ่น เป็นประธานคณะกรรมการกลางสอบบรรจุแข่งขันข้าราชการท้องถิ่น เป็นนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ที่แสดงความเห็นวิจารณ์สถานการณ์ทางการเมือง และมีผู้สนใจติดตามจำนวนมากในรอบ สิบห้า ปีที่ผ่านมา ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของอาจารย์อัษฎางค์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ